ขอถ่ายลง YouTube หน่อยนะครับ
คะ
ขอถ่ายลง YouTube หน่อยนะครับ
ได้
พอดีทำ YouTube ไว้ครับ
อ๋อค่ะ
มีข้าวแบบเปล่าธรรมดา
ไม่มีลูก ข้าวมันลูก มาม่าหมูเด้ง อะไรนะ มาม่า
มาม่าหมูเด้ง
มาม่าหมูเด้งครับครับ
มีเหรอมาม่าหมูเด้งอ่ะ
ขอเป็น
มีเหรอ
ก๋วยเตี๋ยวไก่ไม่หนังค่ะ
จ้า
หนังที่จะได้เอา
ไม่เอากินไม่ได้เดี๋ยวยิ่งเห่าเป็นหมาอยู่
วันนี้กินข้าวในเมืองนะครับ
เอามานี่
เออเดี๋ยวไปซื้อตอนนี้
ข้าวหมูกรอบ
เฮ้ยแต่หนูลืมสั่ง ของหนูเอาเป็นหมี่ขาวไก่นะคะไม่หนังที่หนูสั่งอยู่ตะเกียค่ะก๋วยเตี๋ยวไก่
แล้วที่มาม่า
เอานั่งไหน
มาม่าหมูเด้งสองใช่ไหมเมื่อกี้เนี่ย
ใช่ไหมน้องอ้ำเอาน้องแป๊ด
อ๋อ
ไม่ของหนูมีขาวไก่
สองคน
เปิดกี่โมงถึงกี่โมงครับผม
บ่าย 3ถึง ประมาณ3 ทุ่มเลย
อ๋อ3 ทุ่ม
อ๋อเมื่อก่อนก็เก็บก่อน
มาก่อนเก็บก่อนนะครับ
มาม่าใส่ไปยังเจ๊ยังรอ
ครับ
แล้วก่อนข้างไหน
นั่งไหนก็ได้
นั่งข้างหน้าเลยเนาะ นั่งด้วยกันเนี่ยใครระหว่างนี้
นะคะได้ค่ะ ทำยูทูบช่องอะไรคะเนี่ย
ลูกกอกครับผมครับ
ลูกหอก
ครับผม
อ๋อ
คนติดตามน้อยครับ600คนเอง
อ๋อ อันนี้ถ่ายวิดีโอหรือว่าไลฟ์สด
เป็น YouTube เลยครับ
เหรอ
ลงช่อง YouTube เลย
ผู้มาถ่ายไปลงยูทูบครับ
แล้วผมถ่ายเสร็จแล้วผมกดให้ดูครับ ไปร้านไหนร้านไหนก็ถ่ายแบบนี้แหละ
อ๋อ
ให้เขาดูว่าเรามากินร้านอร่อยอร่อย
อ๋อ
ไก่หนึ่งเนาะ
เอาที่ถ่ายตรงนี้เลย
ขอเข้าไปหน่อยนะครับ
ได้
ก็ไม่กล้าเข้า
หัวพวกโดน นั่นนะ หลังคารถ อยู่ที่ไหนคะเนี่ย
ผมอยู่ข้าวมะเขือครับ
ก็มะเขือ
นี่มาเยี่ยมแม่
อ๋อ เยี่ยมหรือยังคะเนี่ย
เนี่ยเยี่ยมแล้วครับแม่ผ่าตัดแล้วก็มากินข้าวครับ
อ๋อนี่กำลังจะกลับบ้านใช่ไหม
นี่ไม่กลับครับนอนนี่ครับ
อ๋อ
นอนโรงพยาบาลครับ
อ๋อ นอนกี่คนอ่ะ
นอนคนเดียว
อ๋อเฝ้าอ๋อ
แล้วน้ำมันตันเนี่ยมาทำไม
ไม่ใช่จะรถ
ของใคร
น่าจะหมด เป็นขาไก่
พี่ ป้ามีถั่วไหมครับ
อะไรนะ
ถั่วมีไหมครับ
ถั่วอะไร
ถั่วลิสงอ่ะ
อ๋อไม่มีครับ
หมอไม่มีครับจะเป็นต้มยำ
โอ้นึกว่ามีจะได้ให้ใส่เป็นต้มยำให้เลย
อันนี้มันเป็นต้มยำมะนาว
ต้มยำมะนาว
โอเคครับ
เจ๊มีขาวใช่ไหมเมื่อกี้เนี้ย มีขาวไก่ไม่หนังเหรอ เอาห้าในหมูเด้ง ใช่หมูเด้งนะใช่หมูเด้ง ใช่หมูเด้ง
หมูเด้งเหรอ
แล้วก็เดี๋ยว
ได้ครับ หอยทอดชากังลาวกำแพงเพชร
แล้วบอกสั่งอะไรอะ
ก๋วยเตี๋ยวเส้นเล็ก
เออ
เล็กไก่ต้มยำ
ครับเล็กไก่ต้มยำถ้วยนะครับ แม่ดูดิป้า
นะ
ดูลูกเส้น ดูลูกเส้นครับ
เรื่องเลยนะ